ร้านก๋วยเตี๋ยวมาจากที่ไหนครับนี่
ที่บ้านนี่แหละจ้ะ
บ้านนี่บอกครับโอ้ครับมาขายทุกมื้อบ่ครับนี่เป็นร้านนี้ข้าวเหนียวหมูปิ้งนี่ร้านนี้ครับ อันนี้ก็บ้านเรานี่ใช่ไหม อันนี้จากบ้านไหนครับ อันนี้ก็บ้านเรานี่เหรอ
บ้านเราค่ะบ้านสังคมพัฒนา
โอ้ครับผมขายประจำใช่ไหมครับ
หนูเพิ่งมาวันแรกวันนี้
วันนี้วันแรกอ๋อครับ ต่อไปก็ต้องมาขายทุกวันแล้วครับเนี่ยคือศิษยานุศิษย์ที่มาแล้วหาข้าวนะครับ ไม่ต้องไปถึงเซเว่นก็ได้นะครับ นี่แหละนะครับ ไม่ต้องสั่งแก๊ปก็ได้ มาเอาตรงนี้กะเพราก็มีเกือบทุกอย่างแล้วครับ ต่อไปใครมาก็ไม่ต้องคิดมากแล้วนะครับ มีอิ่มท้องแน่นอนห่อละเท่าไหร่ครับ
10 บาทจ้ะ
อ๋อ10 บาท อันนี้ก็บ้านเรานี่ใช่ไหมครับ บ้านสังคมพัฒนา พัฒนาแน่ๆครับนะสังคมพัฒนาเจริญ ยินดีด้วยนะครับที่เรามีที่ทางใหม่ในการทำมาหากินเราเนาะครับค้าขายร่ำรวยกันทุกคนเลยครับ
ไส้กรอกอีสานด้วยนะคะ
มีไส้กรอกอีสานด้วยชิ้นทอดนะครับ อันนี้เห็นมาขายหลายวันแล้วเนาะใช่ไหมครับ มาขายหลายวันแล้ว เป็นไงบ้างขายที่ผ่านมาขายได้ไหมครับอ๋อได้ครับ ปกติขายอยู่ที่ไหนครับ
ขายที่นี่แหละค่ะบ้านนี้
ขายในหมู่บ้านเหรอครับ
ในหมู่บ้าน
แล้วก็ย้ายมาขายในนี้ครับ แล้วขายในหมู่บ้านกับมาขายที่นี่อันไหนขายดีกว่ากัน
ขายดี
ที่นี่ขายดีกว่าอ๋อครับ แล้วตอนนี้ที่บ้านขายไหมครับ
ไม่ค่ะ
ไม่คือไม่มีใครขายอยู่นู่นเลย
เปิดบ้านให้เช่าที่พักชั่วคราว
อ๋อเปิดบ้านพักชั่วคราวมาติดต่อตรงนี้ได้ชื่ออะไรครับ
โบค่ะ
โดโบ
ติดต่อได้ค่ะ
ติดต่อได้นะครับ มีเบอร์โทรไหมครับ ฝากเบอร์โทร
มีค่ะ
ฝากในคลิปเลยครับ เบอร์โทรอะไรก็เผื่อว่าสายยันศิษยานุศิษย์ที่ต้องการเนี่ยจะได้โทรมาถามได้ว่ามี
082
082
3522
3522
075ค่ะ
075 ติดต่อน้องโบนะครับแม่ค้าลูกชิ้นอยู่หน้าวัดนะครับ คือถ้าบ้านหลังไหนที่มีอะไรเงี้ยก็แนะนำได้ใช่ไหมครับอ๋อครับผมคือละเท่าไหร่ถามก่อนครับ
หัวละ150
หัวละ150ครับ แล้วเรื่องอาหารการกินที่นั่นแหละครับ
อันไหนบริการได้เราก็บริการ
ก็หา ครับ อันไหนบริการได้ก็บริการ อยู่บ้านสังคมพัฒนาครับ คือหมู่บ้านนี้แหละนะครับ แต่ว่าเข้าไปอีก
วัด400 เมตร
400 เมตรครับผมใกล้นะครับนี่ติดต่อได้ดูดีเลยโชคดีมากๆที่ผมได้ข้อมูล เพราะว่ามีคนโทรมาถามผมเยอะมากเลยเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ
ติดต่อให้หนูเลยนะคะ
ครับผมยินดีครับครับ สวัสดีครับก๊อกก๊อกนิวส์นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดป่าอรุณธรรม บ้านสังคมพัฒนาตำบลหลักเหลี่ยมอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เรามาดูบรรยากาศกันในวันที่ 4 ตุลาคม 2566 กันนะครับ ว่าหลังจากรับบัตรคิวแล้วนะครับ ตอนนี้รับบัตรคิวกันเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ รอแต่ที่จะเข้าพบกับพระอาจารย์ ตอนประมาณเที่ยงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูบริเวณรอบๆนะครับ ภายในวัดแล้วก็บริเวณหน้าวัดนะครับ นี่นะครับก็คือทางเข้ามาประตูวัดนะครับ ก็จะเข้ามาตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นโรงอาหารนะครับโรงครัวประมาณ 10 โมงนะครับ หลังจากที่ถวายภัตตาหาร พระอาจารย์นะครับ เรียบร้อยแล้วก็จะมารับประทานอาหารกันที่นี่นะครับศิษยานุศิษย์นะครับ นี่ ก็รับคิวกันเรียบร้อยแล้วบริเวณนี้ก็เลยค่อนข้างจะว่าง เพราะว่าศิษยานุศิษย์ที่ได้รับคิวก็จะไปหาที่พักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับ ก็ใครที่เช่ารีสอร์ทอยู่ก็กลับไปนอนที่รีสอร์ทพักเอาแรงก่อนนะครับ นี่ก็กำลังออกบิณฑบาตนะครับ ตอนนี้นะเวลาก็ ช่วง8 โมงก็จะออกบิณฑบาตนะครับ ที่นี่เป็นวัดป่านะครับ สายธรรมยุทธ์นะครับ ศิษยานุศิษย์นะครับ คนที่ไม่ไป พักอยู่ตามรีสอร์ทหรือว่าตามบ้านที่เราไปติดต่อพักไว้ก็จะนั่งพักอยู่ในบริเวณวัดแบบนี้แหละนะครับ คนที่มีรีสอร์ทนะครับ ที่พักก็กลับไปนอนรอเวลา เพราะจากนี้ไปถึงเที่ยงนี่ก็ หลายชั่วโมงอยู่ก็พอจะพักผ่อนได้นะครับ พอจะพักผ่อนได้ บางคนได้คิวท้ายๆก็จะต้องได้พบกับ ได้กราบเข้ากราบนมัสการพระอาจารย์เนี่ยก็ นู่นนะครับ คิวท้ายๆนี่จะช่วงค่ำเลยนะครับ2 ทุ่มนะครับ2 ทุ่มนะครับ เมื่อวานนี้ก็2 ทุ่มเมื่อวานนี้ไม่ได้รับ พบญาติโยมนะครับ เมื่อวันก่อนนะครับ ก็2 ทุ่มนะครับ ถึงหมดคิวนะครับ วันนี้60 คิว ครับ คราวนี้ ปัญหาที่ ญาติโยมมานะครับศิษยานุศิษย์มาแล้วเนี่ยคือปัญหาหลักๆก็คือในเรื่องที่พักนี่แหละนะครับ ที่พักเนี่ยค่อนข้างจะ หายากเต็มแล้วนะครับ ตอนนี้ เต็มนะครับ ทุก รีสอร์ทที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยเต็มหมดเลย ถ้าจะพักก็ไปพักในอำเภอสมเด็จก็จะไกลหน่อยแถวอำเภอสมเด็จก็จากนี่ไปก็20 กว่าโลนะครับ ที่พักส่วนใหญ่ตอนนี้ก็จะเป็นพักกับชาวบ้านนะครับ ใครมาก็มาติดต่อตรงนี้นะครับ จะมีผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชุมชนอยู่ตรงนี้ก็ถามเขาว่าบ้านไหนที่เขารับให้ ศิษยานุศิษย์ที่มาเนี่ยเข้าไปพักได้บ้าง หรือว่า เข้าไปอาบน้ำหรือว่านอนเงี้ยกันครับ ค่าใช้จ่ายก็แล้วแต่ที่เราจะตกลงหรือว่าตามแต่ที่เราศรัทธาที่จะให้กับชาวบ้านที่เราไป พักอยู่ด้วย ส่วนเรื่องอาหารก็สำคัญนะครับ นี่ครับ เรื่องอาหารก็สำคัญเลย นะครับ เรื่องอาหารการกิน เพราะว่าที่นี่จะมีอาหารให้รับประทานเนี่ยก็คือช่วง 10 โมงมื้อเดียวเท่านั้นนะครับที่วัดนะครับ ก็ หลังจากนั้นนะครับไม่ว่าจะอาหารเช้าหรืออาหารเย็นเนี่ยเราต้องหา รับประทานเองนะโดยบางท่านก็ เข้าไปในตัวอำเภอนะครับไปที่เซเว่นหรือบางคนก็ โทรสั่งทางแก๊ปมาส่งอย่างเงี้ยครับทางแกร็บฟู้ดเขาก็มาส่งอยู่นะครับ ที่บริเวณนี้นะครับแล้วก็กลางวันเนี่ยก็จะมีร้านค้าเห็นไหมครับนี่ ก็จะมีร้านค้ามาวางแผงขาย ตรงนี้นะครับบริเวณหน้าวัดเนี่ยนะครับเป็นสถานที่ที่จัดให้ ร้านค้าเฉพาะชาวบ้านที่นี่เท่านั้นนะครับ ร้านค้าที่มาจากทางอื่นที่จะมาค้าขาย ทางวัดจะไม่อนุญาตนะครับเพราะว่าทางอื่นมามันก็จะเยอะนะครับก็จะให้แต่ชาวบ้านเรามาค้าขายตรงนี้นะครับก็ สามารถซื้อรับประทานได้นะครับนี่คือเดี๋ยวเรา จะมาดูกันนะครับว่า ชาวบ้านเขามาขายเนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูนะครับ อาหารการกินก็ถ้าใครมีขนมนมเนยอะไรอย่างเงี้ยก็เอาติดรถมาด้วยนะครับเพราะว่าการมาจองคิวนี่ ส่วนใหญ่แล้วถ้ามาจากต่างจังหวัดจะได้นอนข้ามคืนเลย2 คืนนะครับ2 คืนถึงจะได้คิว นี่ครับเดี๋ยวเรามาสำรวจดูว่ามีร้านค้าเขามาขายอะไรบ้างนะครับวันนี้ นี่มาดูทางนี้เข้าทางนี้ดีกว่า เดี๋ยวเรามาดูทางนี้ทางนี้ก็เป็นลานจอดรถนะครับเป็นลานจอดรถแล้วก็จะสร้างห้องน้ำใหม่อยู่ตรงนั้นนะครับ เพื่อว่าจะให้ ศิษยานุศิษย์ที่มาหรือว่าคนที่มารออยู่เนี้ยมีห้องน้ำเข้านะครับขีดเส้นสีแดงเชือกไปนะจะสร้างห้องน้ำเพราะตอนนี้ห้องน้ำจะมีแค่ข้างในวัดแต่ข้างในวัดเนี่ยกลางคืนจะปิดนะครับ ก็อำนวยความสะดวกให้นี่ เรามาดูนะครับมีร้านก๋วยเตี๋ยวด้วยนะครับคือถ้าใครหิวก็มากินก๋วยเตี๋ยวได้นี่ ร้านก๋วยเตี๋ยว นะครับ สวัสดีครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวมาจากที่ไหนครับนี่
ที่บ้านนี่แหละจ้ะ
บ้านนี่บอกครับโอ้ครับมาขายทุกมื้อบอกครับ นี่ครับมาซื้อกินได้นะครับคือ ถ้าศิษยานุศิษย์เดินทางมาจากกรุงเทพเนี่ยนะครับมาฝากท้องตรงนี้นะครับนี่มาทุกวันเนาะ ครับนี่ อยู่บ้านนี่เปิดรับให้คนไปนอนไหมครับ ไม่ได้เปิด อ๋อ
นี่ก็อยากเรียมจ้ะ
โอ้เห็นว่าเต็มหมดแถวหลักเหลี่ยมนะครับอันนี้ก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ สามารถอันนี้เป็นร้านข้าวเหนียวปิ้งหรือเปล่าหมูปิ้ง เจ้าเดียวกันเหรอครับ อ๋อคนละเจ้าอันนี้เป็นร้านนี้ข้าวเหนียวหมูปิ้งนี่ร้านนี้ครับอันนี้ก็บ้านเรานี่ใช่ไหม
เอาใส่น้ำก็ได้อันหอน
ครับนี่ครับมีข้าวเหนียวหมูปิ้งนะครับ ในช่วงมาเริ่มมาขายกี่โมงครับนี่
ตีสี่
ตี 4ตี 5อ๋อครับ ต่อไปก็ทั้งคืนละมั้งต่อไปเนี่ย ครับ เริ่มมาขายตั้งแต่ตี 4นะครับนี่ดูเนี่ยมีหมูปิ้งครับ มีข้าวเหนียว อันนี้เป็นร้านผลไม้นะครับมีผลไม้ก็มีครับ อันนี้จากบ้านไหนครับ อันนี้ก็บ้านเรานี่เหรอ
บ้านเราค่ะ บ้านสังคมพัฒนา
อ๋อครับผมขายประจำใช่ไหมครับ
หนูเพิ่งมาวันแรกวันนี้
วันนี้วันแรก
ใช่ค่ะ
อ๋อครับ ต่อไปก็ต้องมาขายทุกวันละครับ เนี่ย <laughs> ปักหลักอยู่นี่เลยนะครับ นี่ก็เป็นการสร้างอาชีพ อ๋ออันนี้ข้าวไข่เจียวเหรอครับ กล่องละกี่บาทครับ อ๋อ25 บาทนะครับ นี่คือศิษยานุศิษย์ที่มาแล้วหาข้าวนะครับ ไม่ต้องไปถึงเซเว่นก็ได้นะครับ นี่แหละนะครับ ไม่ต้องสั่งแก๊ปก็ได้ มาเอาตรงนี้กะเพราก็มีเหรอครับ
กะเพราไก่กะเพราหมู
โอ้สั่งได้ใช่ไหมครับ โอ้ครับ ทำอยู่ที่นี่เลยใช่ไหมกะเพราไก่กะเพราหมูโอ้มีข้าวอะไรบ้างครับ
มีกะเพราหมูแล้วก็กะเพราไก่
อ๋อกะเพราหมูกะเพราไก่ แล้วก็อันนี้ข้าวไข่เจียวครับผม อันนี้ก็เป็นขนมปังนะครับ นี่ขนมปังน้ำโอ้มีเกือบทุกอย่างแล้วครับ ต่อไป ใครมาก็ไม่ต้องคิดมากแล้วนะครับ มีอิ่มท้องแน่นอนนะครับ ถึงในข้างแต่ว่าข้างในวัดนี่จะมีให้กินแค่มื้อเดียวก็คือตอนช่วง 10 โมงเท่านั้น แต่ว่าถ้าเราหิวเมื่อไหร่ก็มาหน้าวัดเลยนะครับ เนี่ยมีทุกอย่างขนมปังน้ำดื่มกาแฟมีหมดเลยนะครับ มีนี่มีแหนมด้วยครับส้มปลาอ๋อส้มปลาตองมีย่างให้ด้วยนะครับ ห่อละเท่าไหร่ครับ
10 บาทจ้า
อ๋อ10 บาท อันนี้ก็บ้านเรานี่ใช่ไหมครับ บ้านสังคมพัฒนา พัฒนาแน่ๆครับนะสังคมพัฒนาเจริญ ยินดีด้วยนะครับที่เรามี ที่ทางใหม่ในการทำมาหากินเราเนาะ ครับ ค้าขาย ร่ำรวยกันทุกคนเลยครับ
ไส้กรอกอีสานด้วยนะคะ
มีไส้กรอกอีสานด้วยอ๋อ จะมาขายกี่โมงครับเนี่ย
อันนี้หนูมาแต่ตี 4ค่ะ
มาตี 4ต่อไปต้องเช้ากว่านี้ด้วยนะ เพราะ ครับคิวมาเยอะครับ เราต้องบริการให้เต็มที่เลยนะครับ บ้านเรา ครับ อย่าให้
ดึกๆนู่นแหละค่ะ
ครับ อย่าให้ศิษยานุศิษย์เรามาแล้วมาหาที่กินลำบากครับ ครับ เพราะหลายๆ คนโทรมาถามผมเยอะมากเลย ครับ เรื่องเนี้ย เรื่องอาหารการกินเรื่องที่พักอย่างเงี้ยครับ จะสำคัญเลยครับ ฝากติดตามช่องก๊อกก๊อกนิวด้วยนะครับ ครับผมนี่ อันนี้เป็น
แซนด์วิชทอด
แซนด์วิชทอดนะครับ น่าทานมากเลยมีกี่ไส้ครับนี่
มี3-4ไส้จ้า
อ๋อ3-4ไส้
ไปบ้างแล้ว
ครับ ชิ้นละเท่าไหร่ครับนี่
20ค่ะ
20 บาทนะครับ นี่ มีปลาท่องโกด้วยนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็มาหากินแถวนี้ก็ได้นะครับ ไม่ต้องไปถึงเซเว่นในตัวอำเภอนะครับ อันนี้ข้าวเหนียวไก่ย่างนี่มีเกือบทุกอย่างเลยครับ ข้าวเหนียวไก่ย่างร้อนๆเลยนะครับ ไม้เท่าไหร่ครับนี่
30จ้า
ไม้ละ30ข้าวเหนียวกี่บาทครับ
ข้าวเหนียว10 บาท
ข้าวเหนียว10 บาท
ป้าเขาแยก
ครับ40 บาทก็อิ่มครับอันนี้กำลังย่างร้อนๆเลยนะครับ มีหมูด้วยใช่ไหมครับเนี่ย หมูย่างด้วย โอ้ร้านนี้หอมเลยลูกชิ้น ลูกชิ้นทอดนะครับ อันนี้เห็นมาขายหลายวันแล้วเนาะใช่ไหมครับ มาขายหลายวันแล้ว เป็นไงบ้างขาย ที่ผ่านมาขายได้ไหมครับอ๋อได้ ครับ ปกติขายอยู่ที่ไหนครับ
ขายที่นี่แหละค่ะบ้านนี้
ขายในหมู่บ้านเหรอครับ
หมู่บ้าน
แล้วก็ย้ายมาขายในนี้ครับ แล้วขายในหมู่บ้านกับมาขายที่นี่อันไหนขายดีกว่ากัน
ขายดี
ที่นี่ขายดีกว่าอ๋อครับ แล้วตอนนี้ที่บ้านขายไหมครับ
ไม่ค่ะ
ไม่คือไม่มีใครขายอยู่นู่นเลย
เปิดบ้านให้เช่าพักชั่วคราว
อ๋อเปิดบ้านพักชั่วคราวมาติดต่อตรงนี้ได้ชื่ออะไรครับ
โบค่ะ
โด โบ ติดต่อได้นะครับ มีเบอร์โทรไหมครับ ฝากเบอร์โทร
มีค่ะ
ฝากในคลิปเลยครับ เบอร์โทรอะไรก็เผื่อว่า สายยันศิษยานุศิษย์ที่ต้องการจะได้โทรมาถามได้ว่ามี
082
082
3522
3522
075ค่ะ
075 ติดต่อน้องโบนะครับแม่ค้าลูกชิ้นอยู่หน้าวัดนะครับ คือถ้าบ้านหลังไหนที่มีอะไรเงี้ยก็แนะนำได้ใช่ไหมครับอ๋อครับผม คือละเท่าไหร่ถามก่อนครับ
หัวละ150
หัวละ150ครับ แล้วเรื่องอาหารการกินที่นั่นแหละครับ
อันไหนบริการได้เราก็บริการ
ก็หา ครับ อันไหนบริการได้ก็บริการ อยู่บ้านสังคมพัฒนาครับ คือหมู่บ้านนี้แหละนะครับ แต่ว่าเข้าไปอีก
วัด400 เมตร
400 เมตรครับผมใกล้นะครับนี่ติดต่อได้ดูดีเลยโชคดีมากๆที่ผมได้ข้อมูล เพราะว่ามีคนโทรมาถามผมเยอะมากเลยเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ
ต่อให้หนูเลยนะคะ
ครับผมยินดีครับครับ นี่ครับ อันนี้ขายอะไรครับ อ๋อน้ำมีกาแฟ ทุกอย่างเลย ครับ เอาเป็นว่าเครื่องดื่มนะครับ เครื่องดื่มทั้งหลายนะครับนี่มีทุกอย่างครับ มีผลไม้ดอง แก้ง่วง น้ำเปล่าครับ อันนี้ก็หมู่บ้านเรา ครับ มาขายกี่วันแล้วครับนี่
ประมาณ 2-3 อาทิตย์มั้ง
ครับ 2-3 อาทิตย์แล้ว โอ้เป็นไงบ้างค้าขาย
ได้ค่ะก็ขายดี
ดีใจไหมที่บ้านเรามีคนมาแบบเยอะแยะแบบเนี้ย ครับผมเองก็ดีใจด้วยนะครับที่บ้านเราจะได้มีอาชีพแบบว่าค้าขายที่มีคนมาเยอะแยะมากมายเนาะครับก็จะมีรายได้เข้าชุมชนเรา ครับยินดีด้วยนะครับมาอุดหนุนนะครับร้านค้าได้นะครับหน้าวัดนะครับเป็นชาวบ้านเราทั้งนั้นอันนี้หอมมาแต่ไกลเลยนะครับกลิ่น ปลาร้า มีส้มตำนะครับนี่ ส้มตำสูตรทางนี้มีใส่ใบไอ้นี่ด้วยใช่ไหม เหมือนทางภูไทยเลย ครับมีตำป่านะครับ นี่ครับส้มตำหอมๆอร่อยส้มตำข้าวเหนียวแล้วก็มีอะไรมีไก่ย่างด้วยไหมครับ ไก่ทอดนะครับโอ้อาหารไม่ต้อง เราไม่ต้องไปคิดมากแล้วครับคันนี้ครับเยอะนี่อันนี้ขนมจีนน้ำยาป่าใช่ไหมครับ ครับ นี่ ไม่ต้องคิดมากเรื่องอาหารแล้วนะครับบริเวณหน้าวัดเรานี่มีทุกอย่างเลยนะครับอาหาร นะครับนี่ อันนี้ก็คือร้านค้านะครับที่มาขายประจำอยู่ที่หน้าวัดป่าอรุณธรรมโดยแม่ค้าทั้งหมดก็จะเป็นแม่ค้าในหมู่บ้านเรานะครับจะไม่มีแม่ค้านอกพื้นที่มาขาย ตรงจุดนี้ก็จะเป็นโต๊ะที่เราให้นั่งหลบแดดหลบฝนนะครับ ศิษยานุศิษย์มาก็สามารถมานั่งพักผ่อนแล้วก็มานั่งทานอาหารตรงนี้ได้ กว้างครับบริเวณนี้ก็คือสามารถจอดรถแล้วก็ กางเต็นท์นอนได้นะครับกลางคืนบางคนก็จะกางเต็นท์นอนนะครับก็นั่งพักผ่อนกัน นะครับอันนี้ก็แผงลอตเตอรี่นะครับมาวางเร็วเลยนะครับ มาแล้วงวดที่แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
คนเฮงอยู่นะคะ
มี คนเฮงอยู่ใช่ไหมครับนี่ครับนี่ แผงลอตเตอรี่ก็มาแล้วนะครับใครอยากโชคดีก็มาเมื่อวันนั้นอ่ะเมื่อวันที่1เนาะแบบว่าใกล้ๆจะหมดแผงแล้วผมก็อยู่ตรงนี้แหละมีคนขายอยู่นี่มันมีเหลืออยู่ตองหก
ต้องหกเลยหกหกเลยเยอะมากเลยค่ะ
ครับนั่นแหละ <laughs> ผมก็เลยว่า พ่อค้าได้เนี่ย
หมดหมดเหมือนเดิมค่ะ
ผมเห็นแหละครับตองหกวางอยู่เดียวครับผมก็ว่าโอ้ผมละคือคนอย่างคนมีดวงเขาก็จะได้เนาะอย่างเราเองไม่มีดวงเราก็เลย
พี่คนนั้นแกได้คิว26แกบอก
ครับ
แกอยากช่วยซื้อแต่มันไม่มี26แกก็เอา66
แกเลยโหก็เลยโชคดีไปเลยครับนั่นแหละคือดวงใครดวงมันนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็บรรยากาศที่หน้าวัดป่าอรุณธรรมนะครับก็ ยังไงถ้าใครต้องการทราบข้อมูลอะไรนะครับในเรื่องของการเดินทางหรือที่พักเรื่องอาหารการกินอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ทางวัดหยุดวันไหนนะครับ พระอาจารย์ท่านติดกิจนิมนต์วันไหนอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเช็ค ข้อมูลก่อนเดินทางก็ติดต่อช่องก๊อกก๊อกนิวได้สอบถามได้ยินดีให้ข้อมูลนะครับกับทุกท่านนะครับ เบอร์โทรก็ 096-816-6979 นะครับก๊อกก๊อกนิวนะครับ กาดที่หน้าวัดป่าอรุณธรรม บ้านสังคมพัฒนาตำบลหลักเหลี่ยมอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ก๊อกก๊อกนิวด้วยนะครับ สวัสดีนะครับ